ศิษย์วัดใหม่สี่หมื่นสุดคึกคัก ล่าสุดมาครบ 3 ตัวตรง 2 ตัวล่าง งวดนี้รีบส่องรีบจัดชัดๆ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน 2565 แน่นอนค่ะสำหรับชุดนี้แนวทางนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะเข้าตรงๆมาแล้ว 38 งวด และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง รีบส่องรีบจัดระวังเจ้าอั้นชัดๆจัดไปจ้า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอด ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่าชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ ถือว่าเด็ดและปังไม่แพ้ใครจริงๆ เพราะจากผลงาน 39 งวดล่าสุด คือตั้งแต่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ถึงงวดล่าสุด 16 มิถุนายน 65 รวมเป็น 39 งวด มีเลขเข้าตรงๆมากถึง 38 งวด โดยเฉพาะในงวดล่าสุด งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ถือว่าเด็ดและปังมาก เพราะชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดจากหนึ่งมุมมอง ก็มีครบชุด 807 ส่วนชุดของอาตี๋สำเภาทองในอีกหนึ่งมุมมอง ก็มีคู่เลข 9229 ที่เกาะกลุ่มและเรียงตัวกันหนึบ และที่สำคัญยังบังเอิญไปตรงคู่เลขปลายประทัดที่ทางวัดได้จุดถวาย ในพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ก่อนวันหวยออก 1 วัน ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะในงวดล่าสุด ลูกศิษย์ลูกหาที่เขามีโอกาสเดินทางไปร่วมพิธีในวันนั้น เขาก็มีโชคถูกเลข 92 กันทั่วหน้า แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันดีก่อนวันหวยออก พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะจากภาพชุดอ่างน้ำมนต์ทั้งสองที่เปิดเผยก็ถือว่าสวยสุดๆ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา เดี๋ยวเรามาส่องมาจับคู่เลขไปพร้อมๆกันเลยจ้า เริ่มต้นที่ชุดอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่ในงวดล่าสุดเข้าชุด 2 ตัวล่าง 92 และมาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ที่จะถึงนี้ จากภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น 03 718 ส่วนอีก 2 มุมมองที่ป้าป๊ะเลือกลงให้ก็อาจจับคู่ได้เป็น 816 307 613 130 และ 176 638 ต่อเนื่องในชุดของหลวงปู่สุดที่ในงวดล่าสุดเข้าชุด 3 ตัวตรง 807 และมาในวันนี้สำหรับงวดที่จะถึงนี้ จากภาพ 2 มุมมองแรกที่ป้าป๊ะเลือกลงให้ ก็อาจจับคู่ได้เป็น 426 578 824 984 657 รวมทั้งชุดเลขหยดน้ำตาเทียนปริศนาสีแดงอีกจุด ก็แลเห็นเป็นเลข 068 ชัดๆ ต่อเนื่องในอีก 2 มุมมองที่จากการสังเกตก็อาจจับคู่ได้เป็น 479 852 52 47 และ 894 72 985 728 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมอง และบุญวาสนาของแต่ละคนจริงๆ ป้าป๊าเพียงแค่นำเสนอจากสิ่งที่เห็นเท่านั้น สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่40,000 ที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อเริ่มทำบุญถวายผลไม้ 999 ชุด ชุดละ 149 บาท แก่องค์ท้าวเวสสุวรรณบันดาลโชค ที่ทางวัดจะมีพิธีในวันที่ 29 มิถุนายน 2565 ที่จะถึงนี้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็เรียนเชิญร่วมทำบุญกันที่วัดกันได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางแต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ก็สามารถร่วมทำบุญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าปะได้แนบไว้ให้ได้เลย ไม่แน่ว่างวดที่จะถึงนี้ ท่านอาจจะบันดาลโชคหนักให้ต่อเนื่องอีกงวดก็ได้ เพราะในงวดล่าสุดถือว่าปังมาก ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม 94 ปีหลังนี้ ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ